สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับอันนี้เอานกต่อเก่าๆมาแล้วครับนี่ ที เอฟ ซี อยากได้ครับครูอ่างก็มาครับนี่ ครูไม่อ่างก็มีครับนี่ครับมาแล้วครับเด็ดเด็ดดวงดวงครับนี่ดูครับนี่ ตัวนี้เจ้า โควิดครับเจ้าโควิดครับนี่นี่ดูเจ้าโควิดครับนี่นี่นี่เก่าๆเลยครับไม่ต้องกลัวครับนี่ดูครับดูครับนี่ กุกเดียวครับตัวนี้ นี่ นี่ดูอ่างบ้างครับ นี่ดูอ่างบ้างครับอ่าง เสียงโตครับกุกเดียว นี่ดูเจ้าโควิดครับ นี่ มาแล้วครับที่ เอฟ ซี อยากได้ครับ นี่อ่าอยากได้อ่างก็หาอ่างมาให้ครับอยากได้นกต่อเก่าๆก็จัดมาให้แล้วครับนี่ดูครับ นี่ครับดูครับนี่ดูการคูครับนี่ดูครับดูครับนี่ลีลาครับ นี่นี่ นี่เจ้าโควิดครับคูไม่เลิกครับคูยาวจังครับนี่ดูครับ เก่าเก่าเกมครับไม่ต้องกลัวครับนี่ ครับนี่นี่ดูครับดูครับนี่มาแล้วครับ เอฟ ซี อยากได้ครับ